คณะหลวงพี่กำลัง โยงสายสิญจน์ งาน
ผมขอเพชรนะครับ ผมไปส่งไป เจ้าแก่ผมอยู่มาเล่มึง
งาน
ผมบวชไม่ได้เล่นเลยขึ้นไป
พุทธาภิเษก
ยูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์
งานพุทธาภิเษก เหรียญหลวงปู่เจ
ถือคนนี้มาถือ
นะรวยเสมารวยเหนือดวงนะ วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะ
จะหัว
อย่าว่าจะ บอกว่า กินสอง
พระอาจารย์บุญช่วยเจ้าอาวาสวัดสะอาดสมศรีนะ กำลัง โยงสายสิญจน์นะ โยงสายสิญจน์ หลวงพี่เอ็นทำอะไรงอกงอกงอก
เนี่ยแล้วของนึงเนี่ยเห็นบ่
มันง่ายๆ
แจกทีมเนี่ย
ถ้าเรารู้มันก็ง่าย
ถ้ารู้ใจกันมันก็แป๊บเดียว
ถ้าเรารู้วิธีทำไงถ้าเรารู้งานมันก็ง่าย
แค่อย่าไปย้ายหน้าย้ายหลังนี่ ไปวะ อย่างนี้เดียว
โอ้ ใครดับ
ได้มีถึงเห็นตัวนี้เลยนึงอยู่หัน ก็เอามาให้เราไป
เดี๋ยวปู่ก็ออกมาให้ปู่ยศมาให้ เต็นท์นี้ก็
กูเรียนว่าเธอไม่แห้ง
เสร็จแล้วสำหรับการโยง
ไม่แค่ไหน
เหลือได้ห้อย
ผมปวดไข้ดำที่
เหลือได้สำหรับการห้อย นะเต็นท์นี้โยงแล้ว โยงเสร็จแล้ว ปู่โจขนของ ขนเหล็ก ปู่โจขนเหล็ก ไหนซูมดูสิ ปู่โจ หมูจุด หมูจุด หมูจุดหมูจุด
มาแล้ว ยูทูบเบอร์มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตอนนี้หลวงพี่เป็ดทำงานก่อนเด้อ หลวงพี่เป็ดทำงานก่อน
ขี้ค้านเนี่ย ถือโทรศัพท์ถ่าย
หลวงพี่เป็ดขี้ค้าน หลวงพี่เป็ดก็เลยเป็นคนถ่ายวิดีโอนะ เป็นคนไลฟ์นะ
พูดง่ายๆ เป็นมัวศพ
ตอนนี้หลวงพี่เป็ดขยันแล้ว หลวงพี่เป็ดก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ
จบได้สวยงามมาก